น้ำเกิดมาในบ้านหลังใหญ่ที่เงียบจนน่าขนลุกแม้คนจะอยู่เต็มบ้าน แม่ของน้ำเป็นแม่บ้านที่ทำงานที่นี่มานานตั้งแต่น้ำยังแบเบาะ ทุกเช้าน้ำจะนั่งเงียบๆที่มุมครัวรอแม่ทำอาหารเสร็จ กลิ่นขนมปังหอมๆลอยมาแตะจมูกแต่ไม่มีใครเรียกน้ำไปกินด้วย โต๊ะอาหารยาวๆตรงกลางบ้านมีแต่เจ้าของบ้านนั่งหัวเราะกันเสียงดัง น้ำกับแม่ได้แค่นั่งกินข้าวในห้องแม่บ้านเงียบๆเหมือนเป็นผี ถึงจะอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่น้ำรู้ดีว่าเขาไม่เคยเห็นเธอเป็นคนในบ้าน ที่โรงเรียนก็เหมือนกันข่าวลือแพร่กระจายเร็วกว่าไฟลามทุ่ง นั่นไงลูกคนใช้ เสียงซุบซิบลอยตามหลังมาทุกครั้งที่น้ำเดินผ่าน บางวันโดนแกล้งบางวันโดนล้อ แต่ไม่มีวันไหนที่น้ำไม่โดนอะไรเลย น้ำไม่ใช่เด็กนิ่งเฉย แต่เธอเลือกไม่เถียงเลือกเงียบไว้ก่อน เพราะแม่เคยสอนว่าอย่าเอาตัวเองไปเปื้อนโคลนที่คนอื่นสาดมา แต่ความเงียบของน้ำกลับทำให้หลายคนยิ่งหมั่นไส้และยิ่งหาเรื่อง เพื่อนที่พอจะคุยด้วยได้ก็น้อยยิ่งกว่าน้ำในโอ่งแล้ง น้ำเลยชินกับการนั่งกินข้าวคนเดียว อ่านหนังสือคนเดียว กลับบ้านคนเดียว ในโลกของน้ำไม่มีใครเป็นฮีโร่มาช่วยนอกจากตัวเอง แต่ลึกๆแล้วน้ำยังฝันอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่ง เธอจะเดินเข้าไปในโลกที่ไม่ต้องก้มหน้า ไม่ต้องยิ้มฝืน ไม่ต้องเป็นแค่ลูกคนใช้ โลกที่เธอได้เป็นตัวเอง แบบที่ไม่ต้องขออนุญาตใคร แค่นึกถึงวันนั้น น้ำก็รู้สึกเหมือนมีไฟเล็กๆจุดอยู่ในใจ ไฟที่ไม่มีใครเห็น แต่ร้อนแรงจนเธอไม่กลัวอีกต่อไป แม้ตอนนี้จะยังเดินอยู่บนดินที่เต็มไปด้วยฝุ่น แต่น้ำสัญญากับตัวเองแล้วว่าจะไม่มีวันหยุดเดิน เช้าวันจันทร์น้ำเดินเข้าประตูโรงเรียนด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง แต่ข้างในใจเหมือนมีหินก้อนใหญ่ทับอยู่บนอก เธอรู้ดีว่าวันนี้ต้องเจออะไรบ้างเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เสียงหัวเราะเบาๆลอยมากระทบหูก่อนจะตามด้วยเสียงกระซิบ ดูสิชุดเธอยังเก่าเหมือนเดิม สงสัยไม่มีเงินซื้อใหม่ เสียงพวกนั้นดังพอให้ได้ยิน น้ำก้มหน้าลงกัดฟันแน่นไม่อยากเสียเวลาตอบโต้ เดินไปไม่กี่ก้าวก็มีน้ำเปื้อนเปื้อนสาดมาที่รองเท้าจนเปียกแฉะ น้ำเงยหน้าขึ้นช้าๆ เจอสายตาเย้ยหยันจากกลุ่มเด็กผู้หญิงที่แต่งตัวสวยเหมือนหลุดมาจากนิตยสาร เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเดินต่อ โดยไม่แม้แต่จะหันไปมอง คาบเช้าวันนั้นน้ำต้องนั่งฟังครูตำหนิหน้าห้อง เรื่องงานกลุ่มที่เธอไม่ได้ทำ ทั้งที่จริงน้ำถูกเพื่อนกลุ่มเดียวกันไล่ออกจากกลุ่มโดยไม่บอกครู ไม่มีใครลุกขึ้นพูดแทนเธอ ไม่มีใครสนใจว่าความจริงคืออะไร น้ำยืนนิ่งๆ ปล่อยให้เสียงต่อว่าไหลผ่านหู เหมือนฝนตกใส่หลังคาสังกะสี ไม่มีน้ำตา ไม่มีการเถียง มีแค่หัวใจที่ค่อยๆด้านชาไปเรื่อยๆ ตอนพักกลางวัน น้ำเอาข้าวกล่องเก่าๆออกมากินใต้ต้นไม้ คนเดียวเหมือนทุกวัน เสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย ลอยมาเป็นระยะระยะ เหมือนโลกทั้งใบมีแต่คนอื่น น้ำเคี้ยวข้าวเงียบๆ รสชาติฝืดในปาก แต่ก็ยังฝืนยัดเข้าไป บางวันน้ำอยากลุกหนีไปให้ไกลจากที่นี่ เท่าที่ขาจะพาไปได้ แต่เธอก็ยังทนอยู่ เพราะเธอมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่า การร้องไห้กลางโรงเรียน เธออยากเรียนให้จบ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้แม่ได้พักสบายๆบ้าง น้ำรู้ดีว่าถ้าเธอยอมแพ้ตอนนี้ทุกอย่างจะพังหมด อดทนหน่อยนะ น้ำบอกตัวเองเบาๆ ระหว่างที่หยิบเศษข้าวขึ้นมากินต่อ ถึงจะถูกมองข้าม ถึงจะโดนเหยียบซ้ำ แต่หัวใจของเธอไม่เคยยอมแพ้ วันหนึ่ง คนที่เคยหัวเราะเยาะ อาจจะต้องเงียบไปเอง แค่น้ำคิดถึงวันนั้น ก็เหมือนได้แรงใจขึ้นมาอีกนิด และในตอนที่น้ำลุกขึ้นจากใต้ต้นไม้สะพัดฝุ่นจากเสื้อเบาๆ เธอก็รู้ตัวดี ว่านี่แหละคือรอยแผลที่กำลังสร้างเกราะให้เธอแข็งแรงกว่าเดิม หลังจากผ่านช่วงสอบกลางภาค น้ำเริ่มรู้สึกว่าโลกเงียบลงนิดหนึ่ง ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะ ไม่มีเศษน้ำสาดมาใส่รองเท้าเหมือนก่อนหน้านี้ วันนั้นน้ำกำลังนั่งก้มหน้าทำรายงานคนเดียวอยู่หลังห้องเรียน มีเงาหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ พร้อมเสียงทักทายเบาๆ เรานั่งด้วยได้ไหม เด็กผู้หญิงผมตรงคนหนึ่งถาม ด้วยรอยยิ้มที่ดูจริงใจ น้ำเงยหน้าขึ้นเห็นเด็กสาวคนนั้นชื่อฟ้า ฟ้าเป็นคนที่ใครๆก็รู้จัก หน้าตาน่ารักเรียนดีกีฬาเก่ง เธอมีเพื่อนเยอะ แต่วันนี้กลับมานั่งข้างน้ำ คนที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ขอช่วยทำรายงานด้วยนะ ฟ้าพูดต่อ น้ำลังเลอยู่แป๊บหนึ่งแต่ก็พยักหน้า ตั้งแต่นั้นฟ้าก็มานั่งข้างน้ำทุกวัน เวลามีคาบว่าง เธอช่วยอธิบายโจทย์ที่น้ำไม่เข้าใจ เล่าเรื่องขำๆให้ฟัง จนน้ำเผลอยิ้มตาม น้ำเริ่มรู้สึกอบอุ่น ทั้งที่ใจจริงก็ยังไม่ไว้ใจหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความเหงาทำให้น้ำเผลอเปิดประตูใจ ให้ฟ้าเข้ามาได้ง่ายกว่าที่คิด บางวันฟ้าซื้อขนมมาแบ่ง บางวันก็ชวนคุยเรื่องเพลง เรื่องหนังใหม่ น้ำไม่เคยมีใครคุยด้วยแบบนี้มานาน เลยเผลอเล่าเรื่องตัวเองไปเยอะ เล่าเรื่องแม่ที่ทำงานบ้านคนอื่น เล่าเรื่องความฝันที่อยากมีร้านขนมของตัวเอง เล่าแม้กระทั่งเรื่องที่ไม่เคยพูดกับใคร อย่างความเจ็บที่โดนเหยียบซ้ำทุกวัน ฟ้าฟังทุกอย่างเงียบๆ ทำเหมือนเข้าใจ ทำเหมือนเห็นใจ แต่ในมุมที่น้ำไม่เห็น มีรอยยิ้มบางอย่าง ผุดขึ้นที่มุมปากของฟ้า เธอไม่ได้เข้ามาเพราะสงสาร ไม่ได้เข้ามาเพราะอยากเป็นเพื่อน เธอเข้ามา เพราะมีแผนบางอย่างที่ซ่อนไว้ในใจ น้ำที่กำลังเผลอเชื่อใจไม่รู้เลยว่า พายุลูกใหญ่กำลังรออยู่ข้างหน้า พายุที่ครั้งนี้อาจพัดเธอล้มหนักกว่าเดิมหลายเท่า คืนนั้นน้ำกลับถึงบ้านเศรษฐีช้ากว่าปกติ เพราะต้องเคลียร์งานที่โรงเรียน แม่กำลังซักผ้าอยู่หลังบ้าน ส่วนในตัวบ้านมีเสียงพูดคุยดังลอดออกมา น้ำวางกระเป๋าแล้วเดินเบาๆไปทางห้องโถง อยากไปหาน้ำดื่ม แต่พอเดินใกล้ เธอก็ได้ยินเสียงนายใหญ่พูดด้วยน้ำเสียงเครียดจัด ถ้าเรื่องนี้หลุดไปเราโดนแน่ เสียงเขาตะคอกจนข้าวของกระทบกันดังกราว เงินทั้งหมดอยู่ในบัญชีเงา ไม่มีใครตามได้หรอก เสียงลูกชายคนโตสวนขึ้น น้ำยืนนิ่ง ใจเต้นแรงจนหูอื้อ พยายามเงี่ยหูฟังให้ชัด แล้วไอ้เด็กคนใช้ล่ะ เสียงผู้หญิงคนหนึ่งถามขึ้น เสียงเย็นเหมือนน้ำแข็ง มันไม่ได้ยินอะไรหรอก พวกมันมันแค่พวกต่ำต้อย เสียงนายใหญ่ตอบพร้อมเสียงหัวเราะเย็นชา น้ำเม้มปากแน่น รู้สึกเหมือนตัวเองถูกตบหน้ากลางอากาศ ไม่ใช่แค่เหยียดกันธรรมดา แต่ยังมีเรื่องเงินสกปรกที่ซุกซ่อนไว้ในบ้านนี้ ขณะที่น้ำกำลังจะถอยกลับ จู่ๆประตูห้องก็เปิดออก เธอแทบหลบไม่ทัน หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองรัว ขาแทบขยับไม่ออก น้ำรีบก้มหน้าเดินหนี กลัวว่าใครจะเห็นว่าแอบฟังอยู่ แต่ข้างในใจภาพทุกคำพูดยังวงเวียนไม่หาย คืนนี้น้ำรู้แล้วว่าโลกไม่สวยอย่างที่เคยหวัง บ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่ความเย็นชา แต่มันมีบางอย่างสกปรกกว่านั้นซ่อนอยู่ และถ้าความลับนี้หลุดไป คนอย่างน้ำกับแม่ คงไม่มีที่ยืนในบ้านนี้แน่ๆ น้ำนั่งนิ่งๆอยู่ที่มุมห้องแม่บ้าน มองออกไปในความมืดที่เงียบงัน มือกำผ้าห่มแน่น หัวใจสั่นไหวไปทั้งตัว เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่ได้ยินในวันนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปมากแค่ไหน แต่ที่รู้แน่ๆ ก็คือเธอกำลังถือระเบิดไว้ในมือโดยไม่ตั้งใจ และไม่มีใครบอกได้ว่ามันจะระเบิดเมื่อไหร่ เช้าวันจันทร์น้ำเดินเข้าโรงเรียน ด้วยหัวใจที่ยังหนักอึ้ง เมื่อคืนเธอแทบนอนไม่หลับ ภาพคำพูดของนายใหญ่ยังวงเวียนในหัว น้ำคิดว่าวันนี้จะทำตัวให้เงียบที่สุด อย่าให้ใครสังเกตได้ แต่โชคชะตาไม่ปล่อยให้เธอสงบง่ายๆแบบนั้น ขณะที่น้ำเดินผ่านหน้าเสาธง ก็ได้ยินเสียงครูฝ่ายปกครองเรียกชื่อเธอ น้ำเข้ามาพบครูที่ห้องประชุมเดี๋ยวนี้ น้ำสะดุ้ง ใจเต้นรัวทันที เธอเดินตามครูเข้าไป ทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น ในห้องประชุมมีครูใหญ่ครูฝ่ายปกครอง และพวกนักเรียนคนดังยืนอยู่ ฟ้ายืนอยู่ตรงนั้นด้วย แต่สายตาไม่มองน้ำเลย เหมือนคนไม่รู้จักกัน ครูฝ่ายปกครองเปิดแฟ้มเอกสาร ก่อนพูดเสียงดังฟังชัด มีหลักฐานว่าน้ำขโมยข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนคนอื่น และล่วงรู้เรื่องภายในโรงเรียน น้ำเบิกตากว้าง งงจนพูดไม่ออก ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฟ้าค่อยๆก้าวออกมา ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ครู พร้อมพูดเสียงสั่น หนูเห็นน้ำแอบค้นของในห้องครูจริงๆค่ะ ฟ้าก้มหน้าทำเป็นน้ำตาคลอ น้ำยืนนิ่ง เหมือนถูกตบหน้ากลางห้อง จนชาไปทั้งตัว เธออยากตะโกนบอกว่าไม่จริง อยากบอกว่าฟ้าโกหก แต่ไม่มีใครฟังเธอ ไม่มีใครถามเธอสักคำ ทุกคนเชื่อสิ่งที่ฟ้าพูดทันที ครูใหญ่สั่งพักการเรียนทันที พร้อมบอกให้ผู้ปกครองมารับตัวออกไป น้ำยืนมองทุกอย่างพังลงตรงหน้า แบบที่ทำอะไรไม่ได้เลย ตอนเดินออกจากห้อง น้ำเห็นฟ้ายิ้มมุมปากแวบหนึ่ง ก่อนหันหน้ากลับไปทำหน้าสำนึกผิด มันชัดเจนแล้วว่าทุกอย่างคือแผนที่วางไว้หมดแล้ว น้ำก้มหน้าลง น้ำตาไหลเงียบๆ แบบที่ไม่มีใครสนใจจะมอง เมื่อแม่มารับออกจากโรงเรียน แม่ก็ไม่ถามอะไร แค่จับมือน้ำแน่นๆไว้ น้ำรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องที่โรงเรียน แต่มันหมายถึงอนาคตที่ถูกตัดทิ้งทั้งเป็น ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มฝัน น้ำกลับโดนตัดขาดจากทุกอย่าง เพียงเพราะเชื่อใจคนผิด และนี่แค่จุดเริ่มต้นของวันที่ชีวิตน้ำพังยับ หลังจากวันนั้นน้ำกับแม่เก็บของออกจากบ้านเศรษฐี แบบไม่มีโอกาสแม้แต่จะร่ำลา ข้าวของที่หอบมา มีแค่เสื้อผ้าเก่าๆไม่กี่ตัว กับเงินติดตัวนิดหน่อย แม่พาน้ำไปเช่าห้องเล็กๆ อยู่ชานเมือง ที่เต็มไปด้วยตึกเก่าๆและกลิ่นอับ ห้องแคบจนต้องนอนเบียดกัน มีพัดลมตัวเก่าๆตัวเดียวที่พอช่วยไล่ร้อนได้บ้าง น้ำมองรอบตัวแล้วถอนหายใจยาว รู้ดีว่าต่อจากนี้ทุกอย่างไม่ง่าย ไม่มีครัวใหญ่ ไม่มีข้าวฟรี ไม่มีที่พึ่งอีกแล้ว แม่เริ่มรับจ้างล้างจานร้านอาหาร ส่วนตัวน้ำ นั่งมองหนังสือเรียนเก่าๆด้วยใจหนักอึ้ง โรงเรียนเก่าไม่รับแล้ว โรงเรียนใหม่ก็ไม่มีเงินจะสมัคร น้ำรู้ตัวดีว่าถ้ายังนั่งร้องไห้อยู่แบบนี้ ชีวิตจะจมอยู่แค่ห้องแคบๆนี่ไปตลอด เธอลุกขึ้น เดินออกไปหางานพาร์ทไทม์ทั้งที่ใจยังกลัว เธอเดินถามตามร้านค้า เดินจนรองเท้าขาดและเหงื่อไหลเต็มตัว แต่โดนปฏิเสธซ้ำๆ บางร้านแค่เห็นเสื้อผ้าเก่าๆ ก็ตัดสินเธอแล้ว จนสุดท้ายร้านขายของชำเล็กๆที่หัวมุม ยอมรับเธอเป็นเด็กส่งของ งานไม่ได้ง่าย ต้องแบกของหนักๆ เดินส่งตามบ้านทั้งวัน แต่ถึงเหนื่อยแค่ไหน น้ำก็ไม่เคยปริปากบ่น เพราะรู้ว่าตอนนี้ต้องสู้เท่านั้น กลางวันทำงานส่งของ กลางคืนลงทะเบียนเรียนกศนเอง ด้วยเงินค่าจ้างวันละไม่กี่สิบบาท เหนื่อยจนบางวันแทบล้มทั้งยืน แต่เธอกัดฟันสู้ เพราะรู้ว่าต้องมีอนาคตที่ดีกว่านี้ มีวันที่น้ำต้องเดินตากฝนส่งของหนาวจนตัวสั่น แต่มือยังไม่ยอมปล่อยถุงขนมในมือ มีวันที่น้ำโดนไล่ โดนตะคอก โดนดูถูกซ้ำๆ จนอยากหายตัวไปจากโลก แต่ทุกครั้งที่คิดจะยอมแพ้ น้ำจะนึกถึงแม่ นึกถึงวันที่แม่ต้องยอมก้มหน้าขอข้าวกิน และน้ำรู้เสมอว่าเธอไม่อยากเห็นแม่ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิต น้ำซักเสื้อผ้าด้วยมือทุกคืน อ่านหนังสือด้วยไฟห้องน้ำที่สว่างที่สุด ฝืนตัวเองไม่ให้หลับ ไม่มีใครมาช่วยเธอ ไม่มีใครปรบมือให้ มีแค่ตัวเองที่ต้องผลักตัวเองเดินต่อ น้ำบอกตัวเองทุกวันว่าถ้าเจอขุมนรกมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวอีกต่อไป ขอแค่เช้าอีกวันมา เธอก็จะได้เดินต่อไปอีกนิด เพราะต่อให้น้ำไม่มีใคร แต่ความฝันของเธอยังอยู่ครบทุกชิ้น หลังจากทำงานส่งของอยู่หลายเดือน น้ำเริ่มเก็บเงินได้ก้อนเล็กๆ ซ่อนเอาไว้ใต้หมอน เงินก้อนนั้นเป็นเหมือนกำลังใจเล็กๆ ว่าชีวิตยังมีหวัง วันหนึ่ง ขณะน้ำกำลังส่งของให้ร้านขนมเล็กๆแถวตลาด เจ้าของร้านก็เอ่ยปากชวน ถ้าว่างมาช่วยทำขนมไหม เด็กที่ร้านขาดพอดี เสียงพูดของลุงเจ้าของร้านฟังดูจริงใจ น้ำลังเลอยู่แป๊บหนึ่ง ก่อนพยักหน้ารับทั้งที่มือยังเปื้อนเหงื่อ วันถัดมาน้ำมาช่วยตั้งแต่เช้ามืด หัดนวดแป้ง ปั้นขนม เรียนรู้งานทุกอย่าง เธอไม่เกี่ยงงาน ไม่บ่นเหนื่อย แม้บางทีโดนดุจนหูชา ขณะที่เพื่อนรุ่นเดียวกันใช้เวลาวันหยุดไปเที่ยว น้ำเอาเวลาไปนวดแป้งตั้งแต่เช้ายันเย็น มือแตกจนเป็นแผล แต่เธอยิ้มได้ เพราะรู้ว่ากำลังเดินเข้าใกล้ความฝันอีกนิด น้ำเรียนรู้เร็ว หัดทำขนมขายหน้าโรงเรียนกศนเอง ช่วงเย็นๆหลังเลิกเรียน เริ่มจากขนมกล้วย ขนมถ้วย แบบง่ายๆที่ต้นทุนไม่สูง เธอปั่นจักรยานเก่าๆ ติดถาดขนมไว้ท้ายรถ ตะโกนเรียกลูกค้าด้วยเสียงสดใส ตอนแรกขายไม่ค่อยได้ มีแต่เด็กเล็กๆซื้อกินเล่น เงินเข้าแค่วันละไม่กี่สิบบาท แต่น้ำไม่ท้อ เธอปรับสูตรใหม่ เพิ่มกลิ่นหอมๆ แต่งหน้าขนมให้น่ากินกว่าเดิม ไม่นานขนมน้ำเริ่มขายดีขึ้น เด็กนักเรียนและผู้ปกครองเริ่มติดใจ เงินที่เคยไหลออกทุกวัน เริ่มไหลกลับเข้ากระเป๋าทีละน้อย แม่ของน้ำเห็นลูกสาวเหนื่อยแทบขาดใจ แต่ก็ไม่เคยห้าม มีแต่คอยต้มข้าวต้มรอ และลูบหัวเบาๆทุกครั้งที่น้ำกลับบ้าน น้ำรู้ดีว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่สำคัญ ขอแค่ได้เห็นแม่ยิ้มได้ก็พอ เธอเริ่มคิดไกลกว่าแค่ขายข้างถนน วาดฝันว่าจะมีร้านเล็กๆเป็นของตัวเอง น้ำซื้อสมุดปกแข็งเล่มหนึ่ง เขียนสูตรขนม วาดแปลนร้านในฝันด้วยลายมือหวัดหวัด แม้ตอนนี้จะยังไม่มีเงิน ยังไม่มีร้าน ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่น้ำมีแรงใจ และแรงขยันที่ไม่มีใครในโลกขโมยไปได้ ทุกหยาดเหงื่อ ทุกรอยแผลที่มือ ค่อยๆหล่อหลอมเธอให้แข็งแรงขึ้นทุกวัน น้ำเชื่อว่าถ้าอดทนพอ สักวันหนึ่งฝันจะไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไป และเธอจะได้ยืนในที่ที่ตัวเองเลือกเอง โดยไม่ต้องก้มหน้าให้ใครอีกแล้ว ขนมของน้ำเริ่มขายดีขึ้นเรื่อยๆ คนแถวนั้นเริ่มรู้จักชื่อเธอ และติดใจรสมือของเธอ มีบางวันขายหมดตั้งแต่ยังไม่บ่ายสาม น้ำถึงกับยิ้มออกทั้งน้ำตา เจ้าของร้านขนมที่เคยสอนเธอ เอ่ยปากชม บอกว่าน้ำมือดีไม่แพ้คนเปิดร้านใหญ่ๆ น้ำฟังแล้วใจพองโต แต่ก็ไม่เคยลืมตัว ยังคงตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเหมือนเดิม ขณะที่ชีวิตของน้ำเริ่มมีแสงสว่าง ข่าวเรื่องบ้านเศรษฐีที่เคยอยู่ก็เริ่มแพร่มาเข้าหู มีข่าวลือหนาหูว่าธุรกิจของพวกเขากำลังเจ๊ง เพราะเรื่องเงินทุจริตที่ถูกเปิดโปง ลูกชายคนโตที่เคยยืนหัวเราะเยาะคนอื่นถูกจับข้อหาฟอกเงิน ส่วนนายใหญ่ถูกคนในวงการธุรกิจรุมฟ้อง จนบ้านที่เคยหรูต้องประกาศขายทอดตลาด น้ำได้ยินข่าวพวกนี้ ตอนที่กำลังขายขนมอยู่ข้างถนน ในวันที่แดดร้อนจนแสบผิว เธอยืนนิ่ง ฟังเสียงคนเล่าเรื่องด้วยสีหน้าเฉยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ข้างในใจมันเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่าน คลายร้อนที่สะสมมานาน ไม่ใช่เพราะสะใจ แต่เพราะมันยืนยันว่าโลกนี้มีความยุติธรรมอยู่บ้าง น้ำไม่ได้เอ่ยปากซ้ำเติม ไม่ได้หัวเราะเยาะเหมือนที่เคยโดนมา เธอแค่ยิ้มบางๆ แล้วยื่นขนมให้ลูกค้าต่อด้วยมือที่เปื้อนแป้ง ใครบางคนที่เคยยืนอยู่สูง กำลังร่วงหล่นลงมาเอง โดยที่เธอไม่ต้องผลัก วงล้อกรรมมันหมุนไปช้าๆ แต่มันหมุนแน่ๆ น้ำบอกตัวเองในใจว่าสิ่งที่เธอควรทำ คือก้มหน้าขยันต่อไป ไม่ต้องไล่ล้างแค้นใคร ไม่ต้องเสียเวลามองอดีตที่เจ็บปวดอีกแล้ว เพราะชีวิตใหม่ของเธอกำลังค่อยๆเติบโต เหมือนต้นไม้เล็กๆที่มีรากแน่นขึ้นทุกวัน แม้บางคนจะล้ม แต่เธอจะเลือกเดินต่อไปบนทางของตัวเอง แบบไม่ต้องเหยียบซ้ำใคร เพราะคนที่เจ็บมาก่อนย่อมรู้ดีว่าความเจ็บมันร้ายแรงแค่ไหน น้ำจะไม่เสียเวลาหันหลังไปมอง เพราะข้างหน้ามันยังมีแสงสว่างที่รออยู่ แค่ก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่สะอาดกว่าเดิม และความตั้งใจที่แน่นกว่าเดิม บ่ายวันหนึ่ง น้ำกำลังปั่นจักรยานไปส่งขนมเหมือนทุกวัน เหงื่อไหลเต็มหลัง แต่ในใจยังเต็มไปด้วยพลังเหมือนเดิม ระหว่างทางเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่ข้างทาง เสื้อผ้ามอมแมม ผมยุ่งพันกัน เหมือนคนที่ชีวิตกำลังพังลงไม่มีชิ้นดี น้ำเกือบจะปั่นเลยไป แต่พอหันไปมองอีกครั้ง ใจก็สะดุดกึก คนที่นั่งอยู่ตรงนั้น คือฟ้าเด็กสาวที่ครั้งหนึ่งเคยยืนอยู่เหนือเธอ ฟ้านั่งกอดเข่า หน้าซีดเหมือนคนไม่ได้กินข้าวมาเป็นวัน ข้างตัวมีถุงพลาสติกเก่าๆใบหนึ่ง ไม่มีแม้แต่เงินติดมือ น้ำหยุดจักรยาน ยืนมองอยู่ห่างๆ ไม่รู้ว่าควรทำยังไงดี ฟ้าเงยหน้าขึ้น สบตากับน้ำแบบตรงๆ ดวงตาที่เคยเย้ยหยันวันนี้กลับว่างเปล่า ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำดูถูก มีแต่สายตาขอความช่วยเหลืออย่างหมดศักดิ์ศรี น้ำยืนเงียบเหมือนเวลาหยุดหมุนไปชั่วขณะ ทั้งสองคนจ้องหน้ากัน โดยไม่มีคำพูดหลุดออกมาแม้แต่คำเดียว ฟ้าค่อยๆลุกขึ้น เดินมาหาน้ำ เสียงฝีเท้าสั่นเหมือนจะล้มได้ทุกเมื่อ ช่วยเราหน่อยนะ ฟ้าพูดเบาๆ เสียงแหบแห้งจนแทบฟังไม่รู้เรื่อง น้ำยืนมอง ใจหนึ่งก็ยังโกรธ แต่อีกใจก็รู้ดีว่าความเกลียดไม่ทำให้อะไรดีขึ้น เธอสูดหายใจลึกๆ ก่อนเอื้อมมือหยิบขนมจากถาด ยื่นให้ฟ้าโดยไม่พูดอะไร ฟ้ารับไปด้วยมือสั่นๆ ก่อนนั่งลงข้างทางเหมือนเดิม น้ำตาไหลเงียบๆ น้ำหันหลังเดินกลับมาที่จักรยาน ใจยังสั่นเบาๆ แต่ไม่ลังเลอีกแล้ว ในโลกนี้คนที่เคยทำร้ายเราบางทีก็ไม่ต้องแก้แค้น ปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมัน แล้วเราก็แค่เดินต่อไปให้ไกลจากอดีต น้ำปั่นจักรยานต่อทิ้งเงาของฟ้าไว้ข้างหลัง โดยไม่หันกลับไปมองอีก แต่ในใจของเธอมีบางอย่างเบาลง เหมือนวางก้อนหินหนักๆลงได้สักที การให้อภัยบางทีมันไม่ใช่เพราะคนอื่นสมควรได้รับ แต่มันคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง เพื่อไม่ต้องแบกอดีตไว้ตลอดชีวิต เวลาผ่านไปสองปี น้ำยังคงขยันทำขนม พัฒนาฝีมือไม่หยุด จากแผงเล็กๆข้างถนน กลายเป็นร้านขนมอุ่น ที่มีคนเข้าไม่ขาดสาย เธอเปิดร้านเล็กๆของตัวเอง ใช้เงินที่เก็บทุกหยดทุกรอยเหงื่อแลกมา ชื่อร้านก็ง่ายๆ น้ำใจเบเกอรี่ เป็นชื่อที่ลูกค้าจำกันได้ติดปาก ในวันเปิดร้าน แม่ของน้ำยืนยิ้มทั้งน้ำตา มองลูกสาวด้วยความภูมิใจ น้ำยกมือไหว้แม่เบาๆ ขอบคุณทุกความอดทนที่ทำให้มีวันนี้ ไม่นานนักคนในชุมชนเริ่มพูดถึงร้านของน้ำว่าอร่อย ราคาน่ารัก บริการอบอุ่น วันหนึ่ง ระหว่างที่น้ำกำลังจัดขนมบนชั้นวาง ประตูกระจกก็ถูกผลักเข้ามาเบาๆ ฟ้าเดินเข้ามา สภาพโทรมลงกว่าเดิม แต่สีหน้าดูอ่อนลงไปมาก น้ำเงยหน้าขึ้น สบตากับฟ้า ไม่มีความแค้นหลงเหลืออีกแล้ว ขอโทษนะ ฟ้าเอ่ยขึ้นเบาๆ เหมือนเสียงจะสั่นนิดๆ น้ำวางขนมลง ยิ้มบางๆ แล้วพูดช้าๆแบบไม่รีบร้อน ชีวิตฉันไม่ใช่รองเท้าใครอีกต่อไปแล้ว น้ำพูดด้วยเสียงมั่นคง ดังก้องในใจตัวเอง ฟ้านิ่งเงียบ เหมือนยอมรับความจริง ก่อนจะก้มหน้าลงอย่างเจียมตัว น้ำไม่พูดอะไรอีก แค่เดินกลับไปทำขนมต่อ โดยไม่หันไปมองอีก เธอเลือกแล้วที่จะยืนในที่ที่ตัวเองภูมิใจ โดยไม่ต้องก้มหัวให้ใครเหมือนในอดีต แสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในร้าน กระทบแป้งขาวๆที่ปลิวอยู่กลางอากาศ มันเหมือนบอกว่า ต่อจากนี้ชีวิตของน้ำจะมีแต่ความหวานละมุน เพราะเธอเลือกจะสร้างทางเดินเอง ด้วยมือของตัวเองทุกก้าว ไม่มีใครเหยียบเธอได้อีกแล้ว และเธอก็ไม่จะ